ที่ห้องประชุมเทวสภาสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานมอบรางวัล Nakhonsawan Labour Management Excellence Award 2024 โดยมีนางสาวอัมพันธ์ศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้ประกอบการพนักงานเข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ สำหรับรางวัล Nakhonsawan Labour Management Excellence Award 2024 เป็นการประกวดสถานประกอบการที่มีการปฏิบัติตามกฎหมาย รวมไปถึงความปลอดภัย ชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และยังมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานและบุคคล ที่ได้ดำเนินการผ่านเกณฑ์ในด้านต่างๆ และเป็นความภาคภูมิใจให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง ซึ่งยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานในจังหวัดนครสวรรค์ และเป็นต้นแบบในการดำเนินงานพัฒนาด้านแรงงาน ให้แก่สถานประกอบการและสถานศึกษาต่อไป โดยมีผู้ผ่านเกณฑ์การประเมินรวม 11 ประเภทรางวัล รวมทั้งสิ้น 106 รางวัล อาทิเช่น รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ รางวัลสตรีทำงานดีเด่น สถานประกอบการที่ทำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP และบุคคลและเครือข่ายนอกระบบที่ดีเป็นต้น